ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเตรียมกับข้าวนะคะ วันนี้นะคะ นี่ก็ต้มหน่อไม้ไว้รอแล้วค่ะ ต้มหน่อไม้นะคะ เมนูเราวันนี้แกงหน่อไม้ส้มตำนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะพามาชมนะคะ ค่ะ เราก็เตรียมเครื่องแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ครัวเรานะคะ นี่ก็เตรียมเครื่องที่จะแกงหน่อไม้นะคะ นี่นะคะ ค่ะ ทางนั้นก็จาก ค่ะ ทางนั้นก็สับมะละกอนะคะ เตรียมเครื่อง เตรียมเครื่องนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ เราจะเตรียมกับข้าวเรานะคะ ตำส้มตำนะคะ วันนี้ตำส้มตำแล้วก็แกงหน่อไม้นะคะ อาหารบ้านๆ เรานะคะ
ความหมายค่อยแม่ตื่นยังมื้อเช้าพาไปล้างแผลมาแล้วก็ว่าปุ๋ยเฮ็ดได้อยู่ มันเป็นเนี่ยคือไถนาเลย ไปเฝ้าเลย
อาหาร ยายอันนั้นเรามาฝากเฮ็ดนั่นน่ะ ตอนนี้เราก็จะแกงหน่อไม้นะคะ เตรียมเครื่องแล้วนะคะ จะแกงหน่อไม้แล้วนะคะ ค่ะ ใส่ปลาแดกขวดไปเลยค่ะป้าบ้าน ค่ะ อันนี้แม่ครัวเราเองนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ มา มานะคะ มาชมวิธีแกงนะคะ เราต้มหน่อไม้จืดแล้ว เราก็จะใส่น้ำยานางนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องไปเลยนะคะ ใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่เครื่องนะคะ ใส่ชูรสนะคะ น้ำปลาร้านะคะ น้ำตาลนะคะ นิดนึงนะคะ น้ำตาลก็ใส่นะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้าไปเรียบร้อยนะคะ รับรองอร่อยนะคะ แกงหน่อไม้ส้มตำนะคะ วันนี้ตอนเที่ยงนะคะ จะสุกแล้วนะคะ จะสุกแล้ว ใกล้จะสุกแล้วนะคะ มา มานะคะ แกงหน่อไม้ร่วมกันนะคะ FC น่าอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ ใส่บวบแล้วก็จะใส่ผักสะแงงนานะคะ รู้จักผักสะแงงนาไหมคะ บ้านนี้เรียกผักสะแงงนานะคะ ภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรนะคะ เดี๋ยวไปเอาผักสะแงงนามาใส่ก่อนนะคะ ใส่ผักสะแงงนาเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงหน่อไม้หม้อนี้น่าอร่อยมากนะคะ มานะคะ FC ตอนเที่ยงนะคะ ตำส้มตำแกงหน่อไม้นะคะ ค่ะ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ พนักงานนะคะ เราก็จะรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกันนะคะ ที่ศาลาเรานะคะ วันนี้นะคะ เตรียมกับข้าวแล้วนะคะ วันนี้ มาแล้ว มาแล้วนะคะ ค่ะ จัดผักนะคะ ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ ตอนเที่ยงนะคะ มา มาแล้วค่ะ มา มานะคะ รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ วันนี้นะคะ ตำส้มตำนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ มานะคะ มา มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ตอนเที่ยงนะคะ ค่ะ มานะคะ ร่วมรับประทานอาหารตอนเที่ยงด้วยกันนะคะ หลังจากที่พัฒนาเสร็จแล้ว เสร็จหรือยังเนาะคะ เดี๋ยวถามผู้ใหญ่ก่อนนะคะ อ๋อ หลังจากพัฒนายังไม่เสร็จนะคะ ทานข้าวแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเสร็จช่วงบ่ายนะคะ ผู้ใหญ่ว่านะคะ มานะคะ รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ตุ้มโฮมมื้อเที่ยงนะคะ ตุ้มโฮมมื้อเที่ยงเรานะคะ อาหารนะคะ ก็มีตำส้มตำนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ อย่างที่ถ่ายลงไปให้ชมนะคะ มา มานะคะ ค่ะ มา มานะคะ รับอาหารเที่ยงร่วมกันนะคะ วันนี้เรานะคะ หลังจากที่พัฒนาได้เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ เราก็มารับประทานอาหารร่วมกันนะคะ วันนี้ ก็มีส้มตำ แกงหน่อไม้นะคะ ก็มีลาบเนื้อด้วยนะคะ แรงสนับสนุนจากมาดามเติ๊บนะคะ ค่ะ แล้วก็เราร่วมด้วยช่วยกันหลายคนนะคะ วันนี้ก็จะเสร็จเร็วนะคะ ช่วงบ่ายคาดว่าก็จะเสร็จช่วงบ่ายนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนานะคะ ก็เหลืออยู่ในซอยที่บ้านผู้ยากไร้นะคะ ค่ะ ในถนนกลางหมู่บ้านนะคะ เส้นหลักเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทางซอยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนเที่ยงก็ร่วมกันรับประทานอาหารนะคะ ค่ะ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ เราก็ไม่ได้ซื้อนะคะ อาหารนะคะ อย่างหน่อไม้นี่ก็เอามานะคะ แล้วก็ข้าวก็ผู้ช่วยก็เอามานะคะ มารวมกันนะคะ ผักก็คุณนายก็เอามากับแม่ค้านะคะ บริจาคมานะคะ เราก็มารวมกันนะ มะละกอก็ของคุณป้าบานด้วย ของคุณนายเพชราด้วยนะคะ แล้วก็ของคุณป้าหวีนะคะ แล้วก็ของคุณน้าดารานะคะ แล้วก็มารวมกันนะคะ ก็ทำอาหารนะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะ วันนี้นะคะ ก็แม่ค้านะคะ ที่มาขายของนี้ก็บริจาคพริกมานะคะ ค่ะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ กับข้าวนะคะ เราก็ ค่ะ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ค่ะ แกงหน่อไม้ อาหารบ้านๆเรานะคะ กับตำส้มตำนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ เสียงดังนะคะ ตุ้มโฮมมื้อเที่ยงนะคะ ก็วันนี้ก็เยอะอยู่นะคะ เยอะอยู่นะคะ พนักงานค่ะ ประมาณ 20 นะคะ 30 นะคะ 20 นะคะ ก็ 30 กับกลุ่มแม่บ้านนะคะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ พัฒนาบ้านเรานะคะ ก็จะได้สะอาดสะอ้านแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับสรศรีเรานะคะ เราก็จะพัฒนาไว้วันนี้นะคะ แล้วก็วันที่ 23 นะคะ เราก็จะลงไปประดับผ้านะคะ เตรียมต้อนรับท่านผู้ว่านะคะ นี่จะมามอบบ้านเอื้ออาทรนะคะ บ้านผู้ยากไร้นะคะ บ้านผู้ยากไร้จำนวนสองหลังนะคะ ที่เราหลังหนึ่งต่อเติมนะคะ หลังแรก หลังที่สองก็ทำทั้งหลังเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้
เขาก็ต้องออกแล้ว เขาอะไรล่ะ ขอ
นึ่งข้าวเผื่อด้วยนะคะ เผื่อกลัวไม่พอนะคะ ค่ะ ตอนเย็นนะคะ ลุงถวันก็บอกว่าจะบริจาคเป็ดมานะคะ หนึ่งตัวสองตัวนี่แหละค่ะเนาะ เราก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ก็บริจาคมานะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าภาพนะคะ เป็นเจ้าภาพเลี้ยงนะคะ ว่าเป็ดตอนเย็นนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ มานะคะ FC ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ นี่ก็ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของหมู่บ้านเรานะคะ สรศรีหมู่ 8 นะคะ ด้วยความสมัครสมานสามัคคีกันนะคะ ก็ร่วมกันพัฒนาในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะ ชาวสรศรีเราทุกท่านนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.สวัสดีค่ะ